เฮ็ดหยังมันน้องหนึ่ง
กอใหญ่จ้าเห็ดก่อใหญ่
สองดอกบ่
จ้า
เอาน้องหนึ่ง
โอ้ยเห็ดผึ่งขาลายหน่อยวินเนาะเห็ดผึ่งเนาะ เฮ้ยดอกนี้งามแฮะ เอาเห็ดผึ่งเขาหน่อยจ้า
บนขา นี่ตูมเป็นบ่น้องหนึ่งยังระบาดน้องหนึ่งเลย
เฮ้ยเห็ดแดงหนาจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอน์วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาพอกับเบาวินกับน้องหนึ่งในเสาร์นี้เท่าใด
ในเสาร์วันที่28เนาะจ้าตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนพฤศจิกายน2565จ้า
วันนี้มาหาเห็ดพิกัดได้มื้อนี้
วันนี้มาอันนี้แล้วเนาะจ้าโซนวัดหนองจอกเนาะจ้าเนาะ
ครับสร้างเขาวัดน้องจองนี่แหละไปลุ้นกันเบื้องนอกตอนนี้ก็อากาศมืดครึ้มอยู่6 โมงเช้าแล้วน้องหนึ่ง
จ้า 6 โมงกว่าๆเนาะจ้าแต่ว่าอากาศมืดแฮงเนาะจ้ามื้อนี้
ครับไปลุ้นกันเบื้องสิมีเห็ดหยังเนี่ยครับ
ไปจ้า ดอกแหลกแหกมานของเฮาเป็นเห็ดกอเนาะจ้าเนาะมื้อนี้
บนคาครับ
เพิ่นน่ะ
ก็แดงแกงหวานๆนี่
จ้า
อันอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้าพออีกแล้วจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดกอใหญ่จ้า ดี จุ่มงามๆเลยจ้า อ้าวเห็ดข้าวดินจ้า เห็ดแดงหน่อยจ้าก็เสียงฝนหน่อยวินเนาะ ฝนตกบ่
เห็ดเผืองหยังเลยน้องหนึ่ง
เห็ดผึ่งขาขุนจ้า
ครับเบิ่งขาเพิ่นเห็ดเผืองเหลื่อมเนาะ
แมน
เอิ้นได้หลายชื่อเป็นล่าบ่น้องหนึ่ง
เอ้าเป็นหล่าจ่อยเนาะ
แต่บ่เป็นหยังบ่เอ้าเป็นล่าก็ปล่อยไว้
จ้า
เอาอยู่ฟังห้องพี่เฮ็ดหยังบาน
เห็ดกอใหญ่จ้า
กอแดงบ่
แมน จ้า น้องนึงว่าตัวเสียงฝนหน่อยมาแล้ว
เฮ็ดหยังละบาน
เห็ดกอใหญ่จ้า งามค่ะอุดวดนี่ใหญ่เลยแล้วนี่นะ เอาเห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดเพิงเขาจ้า เจ้าของเพิ่นก็อยู่ตัวนี้
งามบ่ทอง
งามอยู่จ้า เห็ดผึ่งแดงข้ามเนาะจ้า นี่
ออกบ่ทันเป็นหมู่อยู่ทาง
หาตันอีกเนาะ
น้องจองนี่ก็ได้เนาะ
จ้า
หลายแต่นนทองครับเห็นเพิ่นเก็บอยู่วางสองสามมือเนาะ
<laughs> จ้า เอาเห็ดผึ่งเขาหน่อยจ้า
นี่ครับลักษณะทองขาวๆหลังจิกแตกหลังดำๆ
อีกดอกหนึงจ้า
รสชาตินี่สิแน่นก็เพิ่งข้าวดงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าขาเพิ่นนี่สิกรอบกว่าครับ
เอาเห็ดแดงหน่อยจ้า
แค่นี้ฝนก็ซาเนี่ยแหละเนาะ
ใครอยู่บดตกแหงเนาะหรือว่าลินลิน
แต่ว่าทางพุ่นมืดอยู่เด้ครับพุ่น ทางมันน้องเมฆพุ่นนะครับ
เห็ดข้าวดินจ้า เอาเห็ดขาวเนาะจ้าบัดนี้
แสดงถึงความหลากหลายของเห็ดนี่ขนาดเดือนปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า มีพอให้เก็บอยู่เนาะ
แม่น มาหอดนี่เมื่อวานนี้เสียงหมอลำบรรเลงก่อนเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
วันนี้เลยมาเอาแต่เช้าครับ
ต้องฝ้าวเก็บจากก่อนเพิ่นสิบรรเลงสิบ่ได้ยินเสียงหูเขาหูออกเลยเนาะ จ้า จ้า เห็ดเพิ่งกระจวนก็เกิดในหลุมคุดไว้ที่โปมเลย โอ้ยน้องหนึ่งตุดขาได้ซ้ำนี่ เอาเห็ดขาวดินจ้าบัดนี้ นี่จูมเพิ่นเนาะจ้า
บ่
แม่น อีกจ้า เก็บหลีกผสมหน่อยพี่น้องเอ้ย
มาซองตายดอกมื้อนี้เนาะ
จ้า จ้าโอ้ยให้ได้หลายๆไอ้วินมีแนวใส่อยู่แล้วมื้อนี้ มีถึงจูมเพิ่นนำเนาะ จูมก็มีบานก็มีจ้ะโอ้ยดอกนี้บ่ได้ไอ้วิน อีกจ้า อีกจ้า
ห้อยหมูนี่ได้จักดอก
ฮะ นี่หลายดอกอยู่
อย่างนี้ครับ
งูดูดไปให้เนาะ
หมูป่าเนาะน้อง
<laughs> งูปลามาดูดไปให้จ้ะ อ๋ออยู่นี่ส่งหลายดอกอยู่ตัวนี่ ฝนหน่อยมาอีกเลยวิน <laughs> ฝนก็ได้
สิบ่แห้งปานใดดอกยามนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหม้องแห้งก็สิแห้งอยู่ครับ
<laughs> แต่ยังไม่แห้งอยู่นี่เด้อเนาะไอ้วินเนาะ
ฝนมา 28นี่เพิ่นว่าวันที่1ที่2
อากาศสิหนาวบ่
แม่น1 2ธันวาคมครับก็ถ้าลุ้นเบิ่งเฮ็ดบดพุ่นครับแสงแดดก็จางๆอยู่
จ้ะ
ช่วงนี้เอาเฮ็ดดินก่อนครับ ไปบ่น้องหนึ่งดอก
ได้อยู่จ้ะ อีกจ้ะ อีกจ้า ตัวนี้จูมเพิ่นจ้า ตัวนี้สองจูมจ้า
เอาน้องหนึ่ง
โอ้ยเห็ดผึ้งขาลายหน่อยวินเนาะ อ้าวโธ่
ได้เลยครับ
คือสิแม่นดอกเถาเพิ่นเปื่อยเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
น้องหนึ่งว่า
ก็เลยเกิดลายเป็นแนวนี้ครับ
แม่น
เสื้อจาก เห็ดธรรมชาติครับบ่ได้เอาไปปรุงเป็นเสื้อเห็ดอีกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เบิ่งละเห็ดเฮาเป็นจังไดล่ะบัด
คืออยู่ไอ้วินคืออยู่
เกิงตาแล้วเนาะ
จ้า เห็ดขาวจ้า เห็ดผึ้งเขาจ้าผึ้งเขาหน่อยเนาะจ้าเอ้า นี่จ้า ตัวนี้เป็นหลังสีดำๆเนาะ
ดอก
ท้องสีน้ำตาลจ้ะขาก็สีดำๆหลายๆเนาะ
ขาหลายๆ ขาบ่ขาวคือเก็บเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
จ้า เอาเห็ดแดงหนาจ้ะ เอาเห็ดแดงหนาแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งเขาหน่อยจ้ะ
เฮ็ดหยังละทางนี้บ้าน
เห็ดก่อใหญ่จ้ะ จูมเพิ่นเนาะจ้ะ อีกจูมหนึงจ้ะ เอาเห็ดขาวดินจ้ะ
ยังละน้ำหนึ่งทางนี้บ้าน
ขาวดินจ้ะ
ได้ดอกอยู่วะ
หลาย กำลังดอกงามเลยวิน ตัวนี้เห็ดทานเนาะ
ทานกาบยางเนาะ
จ้ะทานใหญ่เนาะ
อยู่ใหญ่ๆ แม่น
เห็ดขาวดินต่อเลยจ้ะ นี่มีสองดอกนะจ้ะ มีอีกหลายดอกอยู่จ้ะ จ้ะ จ้า มีสองดอกจ้ะ สามดอก <laughs> สอนกันอยู่นะ โอ้ยบ่ได้ไอ้วิน เอาตัวคนใดก็ได้จ้ะ เอาเห็ดข้าวแกงจ้าบัด นี่อีกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดงหน่อยจ้ะ โอ้ยเห็ดผึ้งเขาหน่อยดอกนี่
ปลายขาขาวๆ
เห็ดลังเขียวจ้ะ
เห็ดหยังแล้วทางนี้เอาเห็ดลังเกียวแล้วมัน
ยังนึกว่าเห็ดก่อใหญ่ น่ะ ขาเพิ่น
ใช่ละขา
ดี
ก่อแดง
จ้ะ
ดอกนี้เป็นไงหนึ่งเช็ค
เอาไว้เป็นเสือซะหน่อยวินเนาะ
บ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
นี่
เห็ดขาวดินจ้ะ
นางเอกของเฮา
จ้ะ
สิมีเห็ดแนวอื่นอีกบ่เนาะไปลุ้นกันอีกครับ
มีอีกดอกหนึ่งจ้ะ
เห็ดหยังมันน้องหนึ่ง
กอใหญ่จ้าเห็ดกอใหญ่
สองดอกบ่
จ้า
บนขา เห็ดนี่จะออกแต่น้ำหมองซุ่มๆครับ น้ำฟังหองเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ส่วนมากครับน้ำนวลกับป้าปลาย ตามที่เก็บมานี่หลายจะน้ำฟังหองเลยครับ มาหามันอีก ทางพุ่นอีกบ่
จ้า
เห็ดกอคือเก่า
แม่น
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับมัน นะ
คุณน่ะขาเพิ่น นี่อีกดอกหนึ่ง พูนได้วิ่นทั้งในพุ่น อีกจ้ะ ขาคืออยู่โลกแท้นี่ จิ้มเอาเลย โอ้ยดอกนี้งามแฮะ แค่ไหลวิ่นขาไป พุ่นน่ะโอ้ย เห็ดผึ้งขาเตี้ยจ้ะ เห็ดแดงหน่อยจ้ะ เห็ดแดงแล้วก็มาเห็ดข้าวแป้งจ้ะ
เห็ดหนานวล เพราะว่ามีแป้งติดอยู่นำนั่นหนึ่ง
จ้ะ
บนลักษณะผิวเห็ดไก่ๆ
จ้า
เห็ดแป้งแล้วก็
เป็น จูมเห็ดโกจ้ะ
มันเป็นดอกไม้ครับ
<laughs> เห็ดขาวดินจ้ะ
เคยอยู่แดดออกที่นั่นหนึ่ง
จ้า
9:56แล้วครับเริ่มมาอีกแล้วมาลำเฮามื้อนี้ เอาเห็ดกอคือเป็นแนวนี้น้องหนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเพิ่นเหยียบไปให้น้องนึงเนาะ
ดอกงามอยู่เนาะ
เพิ่นสงสัยจูมเพิ่นเลยบ่เห็นเนาะ อีกจูมนึงจ้ะ
เร็วเลยน้องหนึ่งเสียงมาแห้งเลย
<laughs>
ข้าวดินกระดอกงามอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ ผมเสียงไพเราะเนาะ อ้าว
เสียงแมงจักจั่นร้องในครับ ออกจากห้องมามิดเสียงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แมงนี่ซิวน้ำห้องบ่
ห้องอยู่เนี่ยโอ้ตัวนี้บ่ได้
เห็ดข้าวดินบางหมองเพิ่นเอิ้นเห็ดแป้งเนาะนี่เนาะ
อีกจ้ะ จ้า
บางหมองเอิ้นเห็ดหน้าขาวครับอยู่แถบอุบลเอิ้นเห็ดขาวดินเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ใส่ละเห็ด
นี่ เห็ดขาวดินจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดขาวดินอีกจ้ะ เห็ดขาวดินแล้วก็มาเอาเห็ดแดงหนาเนาะจ้ะ นี่ เอามาเลย นะจูมหน่อยเพิ่นเลยพี่ อีกดอกนึง
เลยล่ะ
นี่ อ้าวทางนี้ก็มีอีกจ้ะ โอ้ตัวนี้เอาบ่ได้ เหลือก็ตัวเพิ่นเอาได้เนาะ
เป็นจุ่มเลยจัง
นะ โอ้เป็นคูเลย พี่ นี่
พี่น้องมาเฮ็ดคือกันเนาะ
<laughs> ตัวนี้อีกสองดอกจ้ะเห็ดแดงหนาเนาะจ้ะ ขายาวๆเลย
นี่ตูมเป็นวันหนึ่ง
จ้าตูมเห็ดแดงหนาเนาะจ้ะ
แล้วเอาแต่ดอก พอดี ดอกหน่อยแต่นั้นปล่อยปิดไว้
จ้ะมาเอาดอกไงพี่ไอ้วิน
ยังระบาดน้องหนึ่งเลย
เฮ้ยเห็ดแดงหนาจ้า ว้าย
ขาหลุดไปละขาอ่อนนะครับเห็ดแนวนี้ พี่ ใบไม้โปกอยู่เลย
เปิดไปใหม่ออกเนาะบางหันเนาะ เสียเบิดละบาด ย่างอีกหลายจ้ะพี่น้อง อีกจ้ะ
จูมเพิ่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นไอ้วิน
ปลากอได้ครับนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่มันปลาย่างสิหึ่นบ่ยามนี่เพิ่นว่า
ตรงนึงก็บ่เคยบ่ทันเก็บอยู่แล้วนี่เก็บอยู่เนาะอยู่ป่าย่างเนาะ
แม่นยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ
จ้ะ นี่ก็ดาแดงหนาคือกันจ้ะหางตัวนี้เหลืองหนา <laughs> เพราะว่าสีเหลืองเนาะ
สี ยาสีครีม
จ้ะ ดอกหน่อยเพิ่นเอาไว้ซะนี่ไอ้วินเอาจุ่มตัวนี้ก่อน นี่
บ่ได้เปิดใบใหม่ออกครับเอาธรรมชาติเลยนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เพราะมีดอกเดียวครับแต่หลายดอกจะเปิดโชว์อยู่ครับงูงันนี่เด้ว่ามันเฮ็ดข้าวดิน
โอ้ยวินข้าวดินจังได้เนี่ยดี นี่สองดอกเลยจ้ะ นั่นสามบนตัวตัวนั้นจงไว้ก่อน
บ่เห็นเลยครับ
<laughs> มาวินน้ำน้องนึงมา
มองได้ ใช้ดอกเห็ด
เบิ่งที่ละนี
มาค่รับพ่อแม่พี่น้องพี่ใหญ่มีใหญ่
พี่พูนพูนพูนหอดพูนพูน
ไปเบิ่งไกลๆเอาทีละดอกครับ
นี่อีกจ้ะ นี่อีกจ้า นี่จ้ะ นี่ ดอกหน่อยเพิ่นก็มีตัวนี่ อื่นน้องหนึ่งสิมาเอาอีกแล้วนี่
ใช่อีกน้องหนึ่ง
พี่
เอาไปทีละช็อตเนาะ
จ้า เดี๋ยวรัวเลยหน่อยวินเนาะ อีกจ้ะ เอายาวๆเลยจ้ะ
รสชาติเป็นยังไงน้องหนึ่งนี่
ผู้เจียงแสบคือกันในวิน
แกงหวานให้กันเนาะ
จ้ะ
นี่ครับเห็ดนาซ้ำเห็ดแดงซ้ำเนาะ
จ้ะ
แดงหนาครับทางอุบลเอิน
อีกจ้ะ ตัวนี้ดอกเพิ่นอันนี้แล้วได้นี่ไอวิน เนาะ เปื่อยละ น่ะ
อย่างอีกบ่
ยังอีกจ้ะนี่เด้ ดอกหน่อยเพิ่นก็มี นี่เด้ไอวิน
เจ้านะ
นี่เด้จูมเพิ่น นี่เด้ โอ้ย
บ่เห็นครับเพื่อจะโฟกัสกล้อง
แผนกถ่ายบ่เห็นเลยจ้ะ
นี่เลยน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นหมู่เลย
นี่ บางกกลูกหกเนาะ พี่อีก
ได้ละ
นี่เด้
บางใบลูกโคกเลย
จ้ะ ยังอีกจ้ะ นี่
ตูมงามๆ
จ้ะ อีกจ้ะ มาเลยจ้านำมาเลยตามมา เดี๋ยวเด้อไอ้วินน้องนึงว่าแม่นแล้ว นั่น นั่น โอ้ดอกนี่คืองามค่ะไอ้วิน น่ะขาเพิ่น อีกดอกหนึงจ้ะ
หาเห็ดแดงนาไปกะ
พอเห็ดผึ่งเนาะ
ขาลายบ่ขมบ่เฟือนนะครับนี่
จ้าแซ่บจ้ะ
ดอกหนุ่มครับ
อีกดอกหนึงจ้ะ
มุมสูงครับตัวนี้ ดอกนี้อะไรบ้าง
เดี๋ยวน้องนึงเบิ่งกันเด้อ
ขา
ได้อยู่ดอกนี้
ดอกไหน
แต่ว่าดอกนี้เดี๋ยวน้องนึงต้องเบิ่งก่อน
โอ้ขาอันนี้
บ่ได้ดอกไอ้วินทางไหนเพิ่นบ่ดีเนาะ
เสือใช่
นั่นน้องนึงว่าตัว
แล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา 10:49 แล้วนะครับเนาะ ไปเบิ่งผลงานกันมื้อนี้อามาสองตาอยู่นะน้องนึงเนาะ นะครับ จึงเก็บออกใส่เอาเนาะ
จ้านี่ล่ะจ้าผลงานของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้าพี่น้อง
นี่แหละครับคือที่มาของคำว่าสวด
<laughs> สวดตา
สวดตาครับภาษาอีสานสวดนี่ภาษากลางแปลว่าพูดเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าเห็ดขาวดินเห็ดแดงหนาเห็ดกอเห็ดเผิงร่วมเนาะ
จ้า
หลากหลายชนิดครับมื้อนี้ก็ ถือว่ามาตรฐานคือเก่าครับมาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่าครับ
จ้า จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้น้องนึงกับแอนวินก็พาพี่น้องมาหาเห็ดเนาะจ้าได้เทิงเห็ดขาวเห็ดแดงนะเห็ดผึ่งเห็ดกอเนาะจ้าพี่น้องก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิไปหาหยังแหน่หมาหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ ในวันจันทร์ที่18พฤศจิกายน2565นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับมาตรฐานอยู่ครับมื้อนี้ครับ ในช่วงที่รอยต่อของเห็ดครับเห็ดเผิงแดงข้ามก็ยังทันออกนะครับทั้งป่าน้องจองของไห้นี่ออกจากทางป่า ทางวัดป่านนทองพุ่นนะครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับก็ขออำนวยไว้ชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับจะมีโรคภัยหลายใดๆมากำกายครับ สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับผม ขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุก ความห่วงใยและก็ การถามไถ่จากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ ไปครับบันกลับบ้านกันครับ